สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการสมัครใช้งาน ChatGPT ครั้งแรกนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าบัญชี Google แล้วก็พิมพ์คำว่า ChatGPT พิมพ์ว่า ChatGPT นะคะ จากนั้นก็จะเข้าไปที่ระบบให้เราคลิกตรงเว็บ chatgpt dot com นะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้เราก็คลิกตรงลงชื่อสมัคร จากนั้นให้ลงดำเนินการต่อด้วย Google นะคะ แล้วก็เลือก Gmail ที่เราจะใช้สมัครใช้งาน ChatGPT นะคะ คลิกดำเนินการต่อ ตัวนี้ตั้งชื่อเราที่จะใช้เรียกแทนตัวเองนะคะ เวลาคุยกับ ChatGPT เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดจริงของเรานะคะ เพราะว่าระบบต้องการรู้ว่าเรามีอายุมากกว่า สิบแปด ปีหรือเปล่า เราจึงต้องใส่อายุจริงนะคะ จากนั้นคลิกดำเนินการ เมื่อมาถึงหน้านี้ ก็ดูรายละเอียดที่ ChatGPT แนะนำแล้วก็กดลองเริ่มกันเลยค่ะ กดตรงปุ่ม เมื่อเราเจอหน้าต่างแบบนี้แสดงว่าเราสมัคร ChatGPT เรียบร้อย สามารถใช้งาน เอ ไอ ChatGPT ได้เลยค่ะ